สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผมเข้ามาก็สวัสดีด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ XXXXX นะฮะ แล้วก็ Nomino นะฮะ Nomino แล้วก็Hashtag นะฮะ แล้วก็ C2S นะครับผม แต่ละคนนี่ไม่มีกล่องเครื่องมืออะไรกันมาฮะ มีแค่เจคนะฮะคือคุณ XXX นะฮะ เอากล่องพยาบาลมา ไม่รู้ว่ามีเข็มฉีดยาแดงหรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันฮะ ส่วน perk ผมจะเอากระทืบแรงไปแล้วก็หัวหมูแล้วก็ที่กั้นหน้ากากนะฮะ แล้วก็ No One ไปนะ คือผมเล่นนะผมต้องมี No One อะ อย่างน้อยท้ายเกมต้องได้สักคนหนึ่งเหรอวะ มาโอเคแล้วก็เอาเพิ่มแต้มไปนะสำหรับ offering ไม่ต้องตกใจไม่มีโมลิเนี่ยเขาเอาเพิ่มแต้มมาเหมือนกันนะแต่ว่าเขาเอามาแค่คนเดียวเนี่ย ปกติที่ถ้าสำหรับเล่นเซอร์เนี่ยจะเอาเพิ่มแต้มมาเยอะนะฮะ ในก็ช่วยแจกแต้มกันหน่อยนะฮะผมจะได้ไม่เน้นเก็บ4กันแล้วกันเน้นจะแจกแต้มนะผมเป็นฆาตกรที่ใจดีนะไม่ใช่อะไรนะผมฆ่าใครไม่ค่อยได้เก็บ4เท่าไหร่หรอกผมเล่นกาก <laughs> เนี่ย SWEET_TASTE เล่นฆาตกรกากนะฮะ ก็ว่าไปบางทีก็เล่นเก็บ4ได้แต่ต้องเป็น killer ที่ผมถนัดเท่านั้น อย่าง The Doctor เนี่ยเป็น killer ที่ผมถนัด ที่สุดแล้วนะฮะกับ The Hack นะฮะที่ค่อนข้างที่จะเล่นดีมากๆเลยนะฮะมาเข้าเกมวันนี้มีสปอนเซอร์หรือเปล่าสปอนเซอร์ชุดช้างแลบลิ้นนะฮะของ The Cloud นะฮะ มาครับผมด่านนี้อีกแล้วเหรอ ด่านนี้มันกว้างเกินอ่ะ แล้วแบบเซอร์มันวิ่งแบบจุกได้อ่ะ ผมฟังเสียงก่อนเลย แต่ว่าเราเน้นทำอีเวนต์นะ วันนี้ เฮ้ยไม่มีการปั่นอุ้ยอยู่เครื่องนู้นอยู่เครื่องนู้น โป๊ะเข้าหัวเอ้ยไม่โดนผมกระทืบก่อนเลยผมมีกระทืบแรง กระทืบก่อนเลย วิ่งไปไหนวะมันวิ่งสวนเหรอ ไอคนนี้นี่มันวิ่งฉีกเฮ้ยเดี๋ยวในตู้ป่ะ ไม่อยู่วะไปไหนวะ คือ วิ่งฉีกออกมาเลยเจ๊เจ๊ก เฮ้ยทำไมเขาเล่นเนียนจังอะ เดี๋ยวมีคนมาแตะเครื่องนี้ วิ่งไปละ เจอคอเด็ดครับผมปาดักหน้าก่อนเลย เอ้ยวิ่ง sprint มา sprint มา sprint มา อุ้ย sprint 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 ผมปายับเลย หวัดดีคอเด็ด จ้วงก่อนทีนึง ปะ แล้วมันปั่นกันเสร็จแล้วฮะผม โดดละโดดเข้าหน้าต่างไปละ ยังไงผมต้องวิ่งไปดูนะ ต้องวิ่งกลับไปเช็คไมโครโฟน แล้วเขาก็วิ่งยาวเลยฮะผมจังหวะนี้ วิ่งไปไหนวะทางซ้ายนะฮะน่าจะอ้อมบ้านจุกเด็กน้อยไปเนี่ยผมเกลียดว่ะ ผมแพ้อะไรสำหรับพวกเนี้ย เข้าบ้านเล็กแน่เลย โอ้โหแล้วมันวิ่งอ้อมนี่ไง ผมกั้นหน้าต่างอะ รอยเท้ามัน วิ่งมาตรงนี้ รอยเท้าวิ่งเข้าบ้านนี้ฮะวิ่งเข้าเบสเมนต์ตรงนี้ฮะ ไอคนนี้มันวิ่งไม่หยุดเลยอะเฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว หายปะ รอยเท้าหายอะ What the fuck โอ้โหคืนนี้จะเสร็จแล้วด้วย โอ้โห sprint มา sprint มา sprint หรอ sprint มา แล้วเครื่องจะเสร็จแล้วด้วย ผมต้องเอาไอ้คนนี้ก่อน ยังไง วิ่งสวนกลับดิ โอ้โหแล้วมันปั่นเสร็จแล้วมันปั่นเสร็จแล้ว เกมไวอีกแล้ว เกมไวอีกแล้ว เสาอยู่ไหนล่ะเฮ้ย ผมมาแขวนตรงคอกวัวดีกว่า เรียกได้ว่าพอๆกลางๆแมปเลยอะ อยู่ไหน เขาน่าจะออกขวาหรือเปล่าเฮ้ยเกมค้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what the fuck เกม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห Dead by Daylight แล้วมันช่วยกันตอนค้างเนี่ยนะ ผมอยากจะซ้ำอะ แต่ว่าคอเด็ดมันอยู่แถวเนี้ยแต่ว่าผม โอ้โหแล้วมันปั่นไฟกันไวเกินไวตี้เนี่ย ผมอยากซ้ำอะ ผมอยากตีซ้ำอะผมต้องได้สักคนนึงอะ แล้วโดดเข้าหน้าต่างไปแล้วครับผมมีกั้นหน้าต่างนะ จังหวะนี้ผมมีกั้นหน้าต่างนะ ยังไง เรียบร้อยครับผม ปึ๊บเฮ้ยมีคนปั่นมีคนปั่น ถ้ามีคนปั่นอย่างนี้ มันยังจะน่าปั่นอีกนะ ไปแล้วไอ้คอเด็ด ไอ้คอเด็ดนี่ตัวดีเลยนะชอบปั่น คนนี้ผมว่าน่าจะมีแทงหลังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ะ มันจะเฮ้ยดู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 มันน่าได้ขนาดไหนอะดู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  ดูดูดู มันก็ยังจะมาปั่นนะอีคอเด็ดอ่ะ เรียบร้อย ผมเห็นนะผมเห็นออร่าผมเห็นออร่านะครับผม เขาดึงกันแล้วเขาดึงกันแล้วเขาช่วยกันแล้วเขาช่วยกันแล้วอย่างนี้ผมเอาคอเด็ดก่อน ผมต้องเอาคอเด็ดก่อน มาดักหน้าไป โป๊กเข้าหัวพอดีเลย เรียกหัวแตกหัวแตกฮะหัวแตก Die Hard เปล่า Die Hard เปล่า ไม่มี Die Hard ครับผม ผมอุ้มอย่างไว ผมแขวนตรงนี้เลยกลาง map เลยมา โอเค เห็นเจ๊กพอดีเลย ผมกั้นหน้าต่างก่อนเลย ไปแล้วเจ๊กบอกไปแล้ว sprint ยาวๆ sprint ยาวๆโอ้โหแล้วมันช่วยกันดีมันช่วยกันเก่ง เดี๋ยวผมขอซ้ำดีกว่าป่ะ ติดแป๊กกลับมา อ้าว กันหน้าต่างนะจ้าผม เรียบร้อยฮะ แล้วผมอุ้มเลย น่าจะมีแทงหลัง โอ้ยไม่มีว่ะโอ้ยสบายเลยอย่างนี้ แต่ว่าเมื่อกี้มีคนเข้ามาในนี้นะ ผมเห็นว่ามีคนเข้ามาในนี้นะ เมื่อกี้ น่าจะอยู่ในตู้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ะเปิดตู้ดิไม่อยู่ว่ะ ปั่นเสร็จกันรัวๆ ไอ้นี่ยังไม่เคยโดนแขวนเลยใช่ไหม ไป ผมปายับเลยอะ ลมไม้ไปดิลมไม้ไปดิ ผมเห็นออร่าอยู่นะผมเห็นออร่าอยู่นะ เอ้ย ก็ไม่อยากจะเฝ้าหรอกแต่ว่าคือมันมากันอะไรเยอะแยะแถวเนี้ย ใจก็ไม่ได้อยากจะเฝ้าหรอก แต่มันมากันเยอะๆแบบเนี้ย มันมากันเยอะๆแบบเนี้ย จะให้ทำยังไง จะให้ทำยังไงก็มากันเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็ต้องเฝ้าดิครับผมกั้นหน้าต่างเลยผมกั้นหน้าต่างเลยจังหวะนี้ผมกั้นหน้าต่างเลยแล้วก็ ยังไง เข้าหน้าต่างไม่ได้ปาก่อนทีนึงแล้วก็พัวก่อนทีนึง เรียบร้อยเรียบร้อยโอเค ผมไปแขวนข้อเด็กก่อนเลย เพราะว่าเขาไม่มีแทงหลังนะฮะ ไม่ต้องมาม้วนตัวเลย ตัวดีเลยแกชอบปั่นดีนัก ตายครับผม ผมต้องเล่นอย่างนี้นะถ้าไม่เล่นอย่างนี้คือผมฆ่าใครไม่ได้เลยนะ โอ้โหได้ดิ ดูครับดูครับดูออร่า โอ้ยมันวิ่งฉีกมาเลย ขอกระทืบเครื่องก่อน ขอทืบเครื่องก่อน โอเค กระทืบด้วย เขาเล็งเขาน่าจะเล็งสองเครื่องนี้แล้วนะ แต่ว่าคอเด็ดมันหายไปไหนวะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วถ้ารอยเท้าหายเร็วแบบนี้ไม่ใช่แล้ว ผมขอไปดูแถวๆนู้นก่อนนะ เผื่อเขามาปั่นแยกกัน เฮ้ยเหมือนเห็นรอยเท้าว่ะ ชัดเลยชัดเลย นี่แน่เจ๊กเหรอสปินมาสปินมายังไง ก่อนทีหนึ่ง ปาดักก่อนเลย ปาดักก่อนเลยอย่างนี้ต้องปาดักก่อนเลย ตีก่อนทีหนึ่งฮะตีก่อนทีหนึ่งฮะ ไล่ต่อนะไล่ต่อนะ ไล่ต่อนะ ยังไงอะยังไง ยังไงโดดข้ามหน้าต่างไปหนึ่ง step โดดข้ามต่างผมกั้นหน้าต่างหนึ่ง step ยังไง ยังไงต้องล้มไม้นะ บุญวอกกลับมาครับผมแล้วก็เอ้ยเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยผิดพลาด ผิดพลาดแล้วเขาปั่นกันเสร็จแล้วครับผม ยังไงยังไงโดดหน้าต่างไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมา ออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่ ไม่ได้เลยตี้เนี้ยปั่นไฟกันเร็วไม่ได้เลย ผมแขวนข้างบนเลยมา เพราะว่าผมจะได้ดูด้วยว่าเขาอยู่เครื่องไหนกัน โอเค ประตูอยู่ใกล้ๆกันนะ แล้วโทเทมไฟผมอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นวิ่งซ้ายครับผมมีคอเด็ดวิ่งซ้าย คอเด็ดวิ่งซ้ายฮะ ผมจะมาดักหน้านะ ผมว่าจะมาดักหน้านะครับผม ยังไงเฮ้ยยังไงยังไง ยังไง ยังไงโดดหน้าต่างโดดหน้าต่างไปดิครับผม เรียบร้อยครับผมไม่สนใจผมแขวนเลย ผมแขวนเลยแล้วก็ปล่อยเข้าไปครับรอดก็รอดปล่อยเข้าไปนะ โอเค โอเคปล่อยเขาช่วยกันนะ ปล่อยเขาช่วยกันไปฮะเขาได้เปิดประตูละ โอเค เปิดประตูผมว่าน่าจะไม่ทันนะฮะเพราะว่าผมมีโนวันเขาน่าจะออกไปแล้วแหละ ปล่อยตายเลยเหรอ ฮัลโหลเจคโอ้โหสปินมาสปินมาสปินมาอย่างไว เฮ้ยโอ้โหเจอแจ็คพอตเจอแจ็คพอตเจอแจ็คพอต อีเจคมันวิ่งไปไหนของมันนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งอ้อมเหรอ จะวิ่งอ้อมเหรอเจค เรียบร้อยครับผม เก็บ4เป็นสวยงามครับเจคก็ได้ไปแทงหลังปะ มีปะ เฮ้ยไม่มีโอ้ แขวนหน้าประตูอะผมให้เอาจัด <laughs> ตีก่อนทีนึง เรียบร้อยครับผมเก็บ4ถือว่าพวกคุณก็ได้แต้มกันแล้วนะ เรียบร้อยตีก่อนหนึ่งทีตีก่อนหนึ่งที ยักหน้าก่อนรีก่อนทีหนึ่ง ไอเนี้ยไม่เคยโดนแขวนเลยไอเดวิดอะ เรียบร้อยครับผม เก็บ4แขวนหน้าประตู โอเค quest เราสำเร็จแล้วได้แต้มมา 30,000 นะฮะ จังหวะนี้ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสนุกเหมือนกันได้แต้ม 24,000 เพราะว่าผมไม่ได้แขวนแต่ละคน2ครั้งนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็นี่ไงอย่างที่บอกว่ามีเข็มฉีดยาแดงนะที่เขาเอามาและมีแทงหลังด้วย ไอคนนี้ที่เล่นเจคหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจผมขอดูก่อนไอเอ็กนี่เล่นเจคไหมแต่ทำไมเขาไม่แทงหลังอะคืองง จังหวะที่เขาจะควรแทงหลังได้แต่เขาไม่แทงหลังอะหรือว่าเขากดไม่โดนเหรอ